เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Cookierun Tower of Adventure กันนะครับผม แล้ววันนี้ก็มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาแล้วก็คือคุกกี้ตัวนี้นี่เองนี่ เป็นคุกกี้ที่ดูภายนอกแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนคุณลุงที่มีร่างที่ใหญ่โต แต่ก็มีความจิตใจดีอยู่ในตัวด้วยนะครับผม แถมยังชอบทำอาหารอีกต่างหากเนี่ย ดูจากที่การใส่ถุงมือทำอาหารด้วย เนี่ยดูสิยิ้มแย้มมากเลย รู้สึกว่าจะต้องเป็นคุณลุงที่ใจดีสุดๆเลย แต่ว่าถ้าใครทำให้คุณลุงโมโหแล้วก็โดนค้อนหวดใส่หน้าแบบเละแน่นอนนะครับผม เห็นภายนอกดูใจดีแบบนี้แต่ว่าก็อย่าได้กร่างกับลุงนะครับผม อ่า เพราะว่าพอเขาตอนโหดนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าให้เขาโกรธดีกว่า อ่า เราเข้ามาดูข้อมูลของคุกกี้ตัวใหม่กันดีกว่านะครับผม นี่ เป็นคุกกี้รสเพสโต้โหระพานะครับผม เป็นธาตุลม fighter สาย smash นั่นเองมาดูที่รายละเอียด skill กัน มาดูที่ passive กันก่อน จานที่ดีที่สุด เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายจะได้รับเกจชาร์จ อิ่มหนำสำราญทับซ้อนกัน ซึ่งจะเพิ่มความเสียหายของโหระพา smash แล้วก็เพสโต้บดทุกการซ้อนทับของอิ่มหนำสำราญนะครับผม ซึ่งอิ่มหนำสำราญเนี่ย เพิ่มความเสียหายของโหระพา smash แล้วก็เพสโต้บด สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อการซ้อนทับ ซ้อนทับได้สูงสุดถึง ห้า อันต่อเนื่องนาน สาม วินะครับผม ก็คือทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม โหระพา smash กับเพสโต้บดก็คือ โจมตีปกติกับโจมตีชาร์จนะครับผม ผมคิดว่าโหระพา smash ก็คือโหระพาทุบนะครับผม น่าจะเป็นชื่อเดียวกันนะ ผมคิดว่าเพราะว่า smash ก็น่าจะแปลว่าทุบ เพราะว่าอันอื่นมันไม่มีโหระพา smash แล้วนะครับผม คิดว่าโหระพา smash ก็คือโหระพาทุบอันนี้นะครับผม อาจจะเขาอาจจะแปลไม่ตรงกันนะครับผม คิดว่าน่าจะใช่อันนี้แหละ อ่า แล้วต่อมาเราก็มาดูที่โจมตีพื้นฐานกันเลย ก็คือโหระพาทุบ หรือก็คือโหระพา smash แกว่งค้อนยักษ์เพื่อโจมตีสูงสุด สาม ครั้ง ก็จะมีครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม โจมตีหวดค้อนไปนะผม ครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม ปกติ แล้วก็ยังมีสำหรับการรับเกจชาร์จด้วยนะครับผม ซึ่งการโจมตีครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง จะได้รับเกจชาร์จ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งที่ สาม จะได้เยอะกว่าเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วตัวนี้ก็มีโจมตีชาร์จก็คือเพสโต้บดใช้เกจชาร์จในการควงค้อนยักษ์เพื่อสร้างความเสียหายต่อเนื่องให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้ ความเสียหายชาร์จอยู่ที่ สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วต่อมาก็มาดูที่ skill พิเศษกัน skill พิเศษคือโหระพาบด พุ่งไปที่ศัตรูและโจมตีด้วยการแกว่งค้อนไปนะครับผม cool time อยู่ที่ สิบ วิ ความเสียหายของ skill อยู่ที่ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และยังได้รับเกจชาร์จเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอ่ะตัวนี้ก็ skill พิเศษเข้าใจไม่ยากเลยก็คือเป็นการหวดค้อนไปเฉยๆเลยนะครับผม โจมตีแรงๆไปเลย แล้วต่อมาเป็น dash dash ก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ปกติ แล้วก็มาดูที่ท่าไม้ตายกันเลยนะครับผม เป็น Fever Drop ก็คือกระโดดขึ้นไปสุดแรง แล้วก็จากนั้นจะทุ่มลงมาโจมตีด้วยการฟาดค้อนลงมานะครับผม ก็จะมี cool time อยู่ที่ ยี่สิบเก้า วิ ความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับเกจชาร์จอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อันนี้ทุก skill เนี่ยจะได้รับเกจชาร์จหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ตาย skill พิเศษ แล้วก็การโจมตีปกตินี่คือได้รับเกจชาร์จทุกอย่างเลยนะครับผม ก็อาจจะคล้ายๆอารมณ์ของผิวเลมอน แล้วก็ชาร์จด้วยนะครับผม ก็เป็นการโจมตีรัวๆ คล้ายๆกับคุกกี้รสผิวเลมอนมากๆเลย ก็สำหรับการโจมตีพื้นฐาน skill พิเศษ แล้วก็ท่าไม้ตายมีรายละเอียดที่อธิบายแล้วก็เข้าใจไม่ยากเลยนะครับผม เป็นการอธิบายที่สั้นมาก ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม ถือว่าตัวนี้อ่านแล้วเข้าใจเลยว่า เป็นสายโจมตีแน่นอน เป็นสาย fighter เพราะว่าทุกท่าไม้ตายคือมีการโจมตีที่รุนแรงมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังได้รับเกจชาร์จด้วย อ่า แล้วเราก็มาดูที่ข้อมูลของการเลื่อนดาวคุกกี้บ้างดีกว่า มาดูกันที่ สอง ดาวก็คือ Master Chef เพิ่มความเสียหายและจำนวนการใช้โหระพาบทนะครับผม โหระพาบทก็คือ skill พิเศษอันนี้นะครับผมนี่ที่เป็นรูปค้อนทุบอันนี้นะครับผม ซึ่งจะเพิ่มจำนวนมา หนึ่ง ครั้ง และยังเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็มาดูที่ สาม ดาว สาม ดาวเป็นการเพิ่มโจมตีป้องกัน เอส พี อีก แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปกติทั่วไป แล้วก็มาดูที่ สี่ ดาวกันจะเป็นสูตรลับ เสริมแกร่งเอฟเฟกต์อิ่มหนำสำราญอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะเป็นการเพิ่มความแรงของโจมตีปกติแล้วก็โจมตีชาร์จไปอีกนะครับผม ซึ่งจะทำให้แรงขึ้นมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มาดู ห้า ดาวเป็นพลังที่โดดเด่น เพิ่มความเสียหายของ Fever Drop ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Fever Drop ก็คือ skill ท่าไม้ตายนะครับผม และเมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วย Fever Drop แล้วเนี่ย จะได้รับเกจชาร์จถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นเวลา หก วินะครับผม แล้วก็ artifact ของคุณลุงเพสโต้โหระพาเนี่ย จะเป็นอาหารจานพิเศษนะครับผม ค่าพลังทั่วไปก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ถ้าเป็นเฉพาะทางของสาย smash เนี่ย เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายก็จะได้รับกำลังอุ่นๆเลย อันนี้คือชื่อชื่อของ buff นะครับผม ก็จะได้รับกำลังอุ่นๆเลย ทับซ้อนกัน เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วย skill พิเศษจะได้รับเอฟเฟกต์เลิศรส อ่ะกำลังอุ่นๆเลยจะเป็นการเพิ่มความเสียหายทุกธาตุซ้อนทับได้สูงสุด สาม อันต่อเนื่อง สาม วินะครับผม แล้วก็เลิศรสเป็นการเพิ่มอัตรา critical เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อเนื่อง สิบห้า วิก็นานประมาณหนึ่งเลยทีเดียว อันนี้กรณี หนึ่ง ดาว แต่ถ้าเป็น ห้า ดาวก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเพิ่มความเสียหายทุกธาตุ ยี่สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการเพิ่มอัตราคริ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คูณสามไปก็ ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม อ่ะเรามาดูวิธีการเล่นของคุกกี้ตัวนี้กันดีกว่านะครับผม ก็จะเป็นการโจมตีปกติก่อนก็คือเป็นการ หวดไปอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ หวดทั้งหมดสามครั้งนะครับผม หวดครั้งที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามแบบนี้นะผม แต่ว่าโจมตีชาร์จก็จะยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าเกจชาร์จบนหัวเรายังไม่มีนะครับผม อ่ามาแล้ว ก็ทุกครั้งที่เราหวดเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มความเสียหายด้วยนะครับผม เป็นการเพิ่มความเสียหายของทั้งโจมตีปกติแล้วก็โจมตีชาร์จเลย และสังเกตเวลาเราหวดปกติปุ๊บ มันก็จะเพิ่มเกจชาร์จให้ตลอดนะครับผม ซึ่งการโจมตีปกติเนี่ย การโจมตีครั้งที่หนึ่งกับสองจะเป็นการเพิ่มเกจ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่ถ้าเป็นครั้งที่สาม จะเป็นการเพิ่มเกจ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่าแล้วพอเกจเราเต็มประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย ให้เรากดโจมตีชาร์จได้แล้วนะครับผม ก็จะเป็นการ เหวี่ยงค้อนหมุนๆไปแบบนี้ จนกว่าเกจเราจะหมดเลยนะครับผม นี่แบบนี้ ซึ่งมันคล้ายๆผิวเลมอนเลยแหละ แต่ผิวเลมอนจะเป็นการยิงรัวๆ ส่วนตัวนี้จะเป็นการหมุนควงค้อนนั่นเองนะครับผม นี่พอเกจเราถึงประมาณนึงกดชาร์จ เพื่อเหวี่ยงค้อนแบบนี้ แล้วก็โจมตีสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนั่นเอง นี่ก็ประมาณนี้เลย ปุ้ม นี่เรียบร้อย อ่ะเรามาดูที่ skill พิเศษกันบ้าง skill พิเศษจะเป็นการ หวดค้อนแบบนี้ไปเลยนะครับผม แล้วก็จะได้รับเกจชาร์จเพิ่มมาด้วยนะครับผม ก็สั้นๆอย่างนี้เลยปึ๊บอย่างนี้ นี่แบบนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเกจขึ้นมาแล้วสร้างความเสียหายนะครับผม แต่ถ้าเราสองดาวขึ้นไป skill พิเศษเนี่ยเราเราจะได้โจมตีถึงสองครั้งเลยนะครับผม ถ้าสังเกตตรง skill พิเศษผมจะมีอยู่สองขีด นั่นก็หมายความว่าผมจะสามารถใช้ skill พิเศษได้ถึงสองครั้งเลย ก็จะเป็นการหวดครั้งที่หนึ่งแล้วก็หวดครั้งที่สองแบบนี้นะครับผม อ่าพอเกจเราเต็มปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยไปเหมือนเดิมเลยกดชาร์จนะครับผม ตัวนี้ต้องเน้นกดชาร์จเพื่อเอาเกจออกไปด้วย อ่าเรามาดูที่ skill ท่าไม้ตายกันบ้าง ก็จะเป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาอย่างรุนแรงแบบนี้ แล้วก็ยังได้รับเกจชาร์จเหมือนเดิมนะผม ได้รับเกจชาร์จน่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็จะได้เกจชาร์จเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม ทุก skill ทุกการโจมตีก็คือได้เกจชาร์จหมดเลยนะครับผม นี่อ่ะลองดูอีกสักรอบมากระโดดขึ้นไปแล้วก็ ทุบลงมาแบบนี้นี่จะเป็นตัวที่เคลียร์มอนค่อนข้างเร็วนะครับผม คือเหมาะสำหรับโจมตีใส่ศัตรูหลายๆตัวมากๆเลย ค่อนข้างที่จะเป็นวงกว้างมากๆ แล้วก็มีโจมตีที่ มันแบบว่าโจมตีได้หลายตัว ทุกท่าเลยนะผม เนี่ยแล้วค้อนมันก็ใหญ่มากด้วย เป็นการโจมตีที่แบบว่าเคลียร์มอนหลายๆตัวได้ดีมากๆเลยสำหรับคุกกี้ตัวเพสโต้โหระพานะผม อ่าเรามาทดสอบคุกกี้ตัวใหม่กันหน่อยดีกว่าว่ามันจะโอเคแค่ไหนกันนะเนี่ย อ่ามาแล้ว นี่เราก็หวดไปเอาเกจชาร์จนะครับผม เอาเกจชาร์จให้ได้เยอะๆที่สุด นี่ ทุบไปเราก็ใช้ท่าไปเรื่อยๆอย่างนี้พอเกจเราประมาณหนึ่งเราก็กดชาร์จได้เลยนะผมนี่เราก็หวดค้อนไปเลย คือสังเกตนะว่าเกจชาร์จเวลาเรากดชาร์จเนี่ย เกจชาร์จจะลดค่อนข้างที่จะช้ามากๆเลยนะผม ทำให้รู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นคุกกี้ที่กดชาร์จแล้วเกจเนี่ยอยู่ได้นานมากๆเลยนะครับผม เนี่ยพอเรากดชาร์จเนี่ยเกจลดช้าอยู่นะ ไม่ได้ลดเร็วเลยถือว่า ควงค้อนได้นานมากๆเลยนี่เราก็หวดหวดนี่หวดไปเยอะเนี่ยหวดไปเรื่อยๆแล้วก็หวดไป คือหวดยังไงก็ได้เลยเกจชาร์จหมดเลยก็ตัวนี้ก็เป็นสายเน้นโจมตีอย่างเดียวเลยโจมตีไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ช่วยเพื่อนทุบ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 อย่างนี้ไปนี่ใช้ค้อนโจมตีไป อ่ามา บอสเริ่มเซแล้ว นี่แล้วเราก็หวดหวดหวดนี่เราก็หวดอ่ะเกจเราใกล้เต็มแล้วเราก็กดชาร์จเพื่อปล่อยนะครับผมนี่ปล่อยปล่อยปล่อยควงค้อนแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็ทุบต่อเอาเกจชาร์จเพิ่มนี่หวดไปอีก หวดแล้วก็โจมตีปกติเพิ่มเกจชาร์จอีกสักนิดหน่อยแล้วก็พอได้ถึงประมาณนึงก็หมุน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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมนี่อ่ะจนเกจหมดแล้วก็เพิ่มมันเหมือนเดิม ทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆนี่ตัวนี้ค้อนแรงที่สุดนี่ ค้อนอันเริ่มเลยนี่นี่เห็นลุงใจดีแบบนี้แต่ว่าก็มีความโหดเหมือนกันนะใน ทุบนี่ตายเลยนะผม มาขออีกสักรอบดีกว่ากำลังมันเลยนี่ทุบไปนะผมนี่เอาเกจก่อนเอาเกจชาร์จเอาเยอะๆเอาเยอะๆแบบนี้แล้วก็หวดหวดหวดไปอย่างงี้ เน้นรับเกจชาร์จอย่างเดียว นี่ เพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเพิ่มเรื่อยๆนี่ทุบนี่เกจเกจเราเต็มแล้วแล้วก็หวดไปอย่างงี้หวดควงค้อนไปอย่างงี้นะผมนี่หวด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 เข้าไปนี่ทุบอย่างเดียวทุบอย่างเดียวทำลายมันเข้าไปนี่จัดการมันเข้าไปนี่แล้วก็ควงค้อนควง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 เข้าไปแบบนี้อ่าจากนั้นถ้าไม่ตายต่อ ทุบไปอย่างรุนแรงนี่ หัวติดพื้นไปเลยแล้วจากนั้นก็หวดไปอีกนะผมหวดหวดหวดไปเรื่อยๆตัวนี้โจมตีได้แบบว่าสนุกมากๆเลยทีเดียวมาหวดต่อหวดนี่หวด หวดเข้าไปนะผมตัวนี้ต้องโจมตีอย่างเดียวหวดอย่างเดียว ควงไปนี่ควงไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยควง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 เข้าไปนะผมแล้วก็จากนั้นก็ทุบ ทุบไปแบบนี้ นี่แล้วก็หวดไปอีก แล้วก็ควงอย่างเดียว ควงเท่านั้นอย่างเดียวนะผมนี่หมุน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 ตัวนี้ fighter สนุกมากตัวนี้นี่ค้อน ค้อนยักษ์ นี่ทุบไปกันเลยนะผม ฮึบอ่าเรียบร้อยแล้ว อ่าก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคุกกี้ตัวใหม่คุกกี้รสเพสโต้โหระพานะครับผมถ้าชอบการรีวิวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายครับโยโย่นี่เป็นคุณลุงที่ใจดีแถมล่ำบึกสุดๆไปเลย